วันนี้เราจะพามาดูการเปลี่ยนแปลงของคุณเพียวรินทร์แบบละเอียดทุกองศา สาม เดือนหลังทำว่ากว่าจะสวยจึ้งขนาดนี้ทำอะไรมาบ้างค่ะ ก่อนทำสังเกตเลยว่ามีหลายจุดที่ทำให้ใบหน้าดูไม่สมดุลกรามกว้าง เส้นกรอบหน้าไม่ชัด คางสั้นทำให้หน้าดูเหลี่ยม ใต้ตาก็มีร่องลึกทำให้ดูอ่อนล้าและยังมีไขมันสะสมบริเวณหน้าและเหนียงค่ะ ผิวโดยรวมก็ดูหมองไม่สดใส ทุกปัญหาทางโรงพยาบาลนานะก็แก้ให้แบบจัดเต็ม เริ่มจากปรับรูปหน้า V-line ทั้งกรามและคางทำให้หน้าเรียวและได้สัดส่วน เกลี่ยไขมันใต้ตาให้ดวงตาดูสดใสขึ้นทันที เติมไขมันสเต็มเซลล์ให้ผิวฟู อิ่มน้ำดูสุขภาพดี ร้อยไหม silhouette ยกกระชับใบหน้าแบบทันตาเห็น ดูดไขมันหน้าและเหนียงเอาส่วนเกินออกให้กรอบหน้าคมชัด ปิดท้ายด้วยเซตผิวนานะ สองพันยี่สิบห้า บำรุงให้ผิวใสเนียนละเอียด ผ่านมา สาม เดือน ใบหน้าก็เรียวเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด กรอบหน้าคมชัดจากทุกมุม ใต้ตาเต็มขึ้นดูสดชื่นและอ่อนเยาว์ ผิวละเอียดกระจ่างใสและดูสุขภาพดีขึ้นมาก เปลี่ยนจากหน้าที่เคยดูเหนื่อยล้ากลายเป็นลุคที่มั่นใจเต็มร้อยค่ะ เพราะความสวยไม่ใช่แค่เรื่องของฝีมือ แต่คือการใส่ใจทุกรายละเอียด โรงพยาบาลนานะสวยครบจบในที่เดียวค่ะ